สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ BMW R1200 GSA นะฮะ ก็ตามคำขอของเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ Reset Service Warning หรือก็คือการลบไฟโชว์บนหน้าจอนะฮะ โดยใช้ซอฟต์แวร์บนมือถือนะฮะ ก็เริ่มจากการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกก่อน ตำแหน่งของน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ด้านใต้ของตัวรถ การถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะทำทุกๆ 10,000 กิโลเมตรนะฮะ สีของน้ำมันเครื่องใช้มา 10,000 กิโลก็ประมาณนี้นะฮะ จะค่อนข้างจะดำหน่อย แหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ เราควรจะเปลี่ยนทุกๆครั้งที่เราถ่ายน้ำมันเครื่อง เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องที่อาจเกิดขึ้นได้ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็เป็นบล็อกสำหรับถอดกรองน้ำมันเครื่องนะฮะ ซึ่งเบอร์ที่ใช้ก็เป็นเบอร์ 76 มิลลิเมตร จากการถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งที่แล้ว ช่างขันกรองน้ำมันเครื่องแน่นเกินไปนะฮะทำให้ถอดไม่ออก งานนี้ต้องใช้ไขควงตอกให้ทะลุ เพื่อจะขันออกมาให้ได้ ต้องขอบคุณพี่ออฟช่างใหญ่ประจำกลุ่มสายชิวที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้
นี่ครับ โอ้ เดือยมันจะ
มันสั้นๆเอง
มันก็แค่
แค่เกี่ยวเหรอ
ครับแค่เกี่ยว
จากนั้นก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอันใหม่เข้าไปแทนที่นะฮะ โดยครั้งนี้ผมเลือกใช้ยี่ห้อที่มีหัวน็อตอยู่ด้านบนแบบในรูปนะฮะ ครั้งต่อไปจะได้ถอดกรองออกมาได้ง่ายขึ้น คือหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้าออนไลน์นะฮะ เมื่อเราถ่ายน้ำมันเครื่องของเก่าออกหมดแล้ว เราก็จะเติมน้ำมันเครื่องของใหม่เข้าไปแทน เครื่องมือที่ใช้เปิดจุกเติมน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ใต้เบาะคนซ้อน ให้เราหยิบด้ามไขควงแล้วก็แท่งไขควงออกมา ประกอบเข้าด้วยกันแบบในรูปนะฮะ ก็จะสามารถเปิดจุกเติมน้ำมันเครื่องได้ง่ายๆนะฮะ โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปแบบนี้ น้ำมันเครื่องที่ใช้ควรเป็นน้ำมันเครื่องซินเทติกนะฮะ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ผมใช้เบอร์ 5W40 ของยี่ห้อ Caltex นะฮะ ใช้จำนวนทั้งหมด 4 ลิตร กระปุกละ 1 ลิตรนะฮะ 4 กระปุก น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ยี่ห้อนี้ก็ใช้ดีนะฮะ ผมเปลี่ยนมาหลายคันละ ราคาย่อมเยานะฮะ ไม่แพง ระยะทางก็ 10,000 กิโลเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ปริมาณการเติมน้ำมันเครื่องก็ดูนะฮะ ตาแมว ก็ให้อยู่ในวงกลมสีแดงนะฮะ ไม่ให้เกินนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาขันให้แน่นนะฮะกันเด็กมาเปิดเล่น เวลาปิดก็ใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมนะฮะ ด้ามไขควง ขันตามเข็มนาฬิกาให้แน่นๆพอตึงมือนะฮะ หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการ Reset Service Warning นะฮะหรือที่เรียกว่าลบไฟโชว์หน้าจอเราเนี่ยฮะโดยใช้ซอฟต์แวร์บนมือถือนะฮะ มาดูกันว่า เราใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรบ้าง ถึงจะเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับรถได้นะฮะรวมถึงขั้นตอนการใช้โปรแกรมด้วย อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราต้องมีเลยก็คือ OBD Link นะฮะ ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อโดยสัญญาณบลูทูธนะฮะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อมือถือ เข้ากับกล่อง ECU ของรถมอเตอร์ไซค์ได้นะ โดยพอร์ตการเชื่อมต่อจะมี 2 แบบนะฮะ แบบใหม่จะเป็นแบบแบนๆ เหมือนในรูปนะฮะ ส่วนรุ่นเก่าจะเป็นแบบหัวกลม ซึ่งจะมีสายแปลงมาให้ในกล่อง เราก็ต้องมาดูว่ารถของเราเนี่ยเป็นรุ่นไหน เป็นหัวกลมหรือหัวแบน ใน eBay ก็มีขายนะฮะ ผมได้มาก็ราคา 2,900 ตำแหน่งของพอร์ตเชื่อมต่อก็จะอยู่ข้างๆกับแบตเตอรี่นะฮะ เราก็เปิดฝาข้างออกมาก่อน จากนั้นเราก็จะเห็นสายพอร์ตเชื่อมต่อ OBD Link นะฮะ ซึ่งจุดนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าของเราเป็นหัวกลมหรือหัวแบนนะฮะ รถผมเป็นรุ่นใหม่แล้วนะฮะ เป็นหัวแบน ก็สามารถเสียบต่อตรงได้เลย ไม่ต้องใช้สายแปลง ขั้นตอนการเชื่อมโทรศัพท์เข้ากับอุปกรณ์บลูทูธนะฮะ ก็เหมือนปกติเลยฮะ เหมือนอุปกรณ์ทั่วไปที่เราเชื่อมต่อ ทำลักษณะเดียวกันกับต่อหูฟังบลูทูธหรืออุปกรณ์อื่นๆนะฮะ ขั้นตอนนี้เราก็มาเปิดบลูทูธที่มือถือนะฮะ เพื่อให้เชื่อมต่อกับตัว OBD Link LX ตัวนี้นะฮะ ผมใช้มือถือ Android นะฮะ ก็จะไปที่ Play Store เพื่อจะดาวน์โหลดแอป MotoScan ส่วนท่านที่ใช้มือถือ iPhone ผมไม่แน่ใจว่ามีโปรแกรมนี้ให้ดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับ หากท่านใดสามารถโหลดได้ก็ช่วย บอกเพื่อนๆในคอมเมนต์ด้วยนะฮะ หน้าตาโปรแกรมก็เป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับเครื่องผมนี้เคยโหลดมาแล้วนะฮะ ก็จะไปเปิดที่ไอคอนได้เลย บอกกันก่อนนะฮะว่าตัวที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน freeware นะครับ คือสามารถเปิดเข้าไปดูได้นะฮะดูข้อมูลอะไรต่างๆได้ แต่ไม่สามารถที่จะรีเซ็ตตัวค่า warning ได้นะฮะ ต้องไปซื้อ เป็นเวอร์ชัน Professional ขึ้นมานะฮะ รถของผมเป็น R1200 GSA นะฮะ ก็เข้าไปที่ R Series จากนั้นก็ไปเลือกที่ R1200 GS Adventure นะฮะ เป็น K51 หน้าต่างถัดไปนะฮะเราก็จะไปเลือกที่ Instrument Cluster หรือตัวย่อก็ KOMBI พอถึงขั้นตอนนี้ตัวโปรแกรมก็จะไปดึงข้อมูลจาก OBD Link นะฮะผ่าน Bluetooth เพื่อจะอ่านค่าจากกล่อง ECU ถ้าเราเห็นแถบ เขียวๆขึ้นมาด้านล่างก็แสดงว่ามันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากเชื่อมต่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดเข้าไปที่ Instrument Cluster อีกรอบหนึ่งนะ ที่หน้าต่างใหม่ให้กดเข้าไปที่ Service Reset ทีนี้เราก็จะมาถึงหน้าต่าง ที่สามารถจะเข้าไป Service ไป Reset ค่าต่างๆได้แล้วนะคลิปนี้ผมถ่ายทำไว้ตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 9 ปี 2020 ช่อง My Age นี่ก็จะเป็นการตั้งระยะทางการเตือนถ่ายน้ำมันเครื่องในครั้งต่อไป ช่องถัดไปก็เป็นช่อง Date นะฮะ ก็เป็นการตั้งวันที่ในการเตือนการถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปก็ปกติก็อยู่ที่ประมาณ 12 เดือนนะฮะ การตั้งค่าเราก็สามารถจะกดแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับว่าเราต้องการระยะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปให้เตือนที่กี่กิโล ส่วนระยะเวลาในช่องเดทก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะฮะว่าเราต้องการให้มันตั้ง เตือนที่ระยะเวลากี่เดือนนะฮะซึ่งผมก็อยากรู้นะฮะก็เลยลองกดเล่นไป พอสมควรเลยเหมือนกันจากการทดลองเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันนะฮะว่าสามารถตั้งค่าได้สูงสุดที่ระยะทางกี่กิโลแล้วก็วันที่ได้กี่เดือนนะฮะ
30,000ได้
ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยนะว่าทำไมต้องตั้งให้มันสูงเกินใน 30,000 โล 40,000 โล 50,000 โล 60,000 โลทำไมไม่ตั้ง 10,000 โลแล้วให้มันเตือนแล้วค่อยมาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งคำตอบก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้เราซื้ออยู่ในมือถือนะฮะเราอาจจะใช้มือถือแค่1ปีหรือ2ปีแล้วเปลี่ยนใหม่เวลาที่เราเปลี่ยนมือถือซื้อมือถือใหม่เราอาจจะไม่สามารถเข้ามาตั้งค่าหรือรีเซ็ตได้อีกต่อไปนะฮะผมก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นผมจะตั้งระยะทางการเตือนให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะจากการทดลองกดเล่นไปหลายรอบนะฮะก็ได้ข้อสรุปว่า ระยะทางเนี่ยที่สามารถจะตั้งให้เตือนล่วงหน้าได้สูงสุดอยู่ที่ 60,000 กิโลเมตรนะฮะก็คือคุณขับไปเลยนะฮะอีก 60,000 กิโลนะฮะมันถึงจะเตือนให้เราถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วนการตั้งวันที่ให้เตือนล่วงหน้า ก็สามารถ ตั้งได้สูงสุดถึง 16 เดือนนะฮะ โดยการนับจาก 10,000 โลสุดท้ายนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งไว้ที่ 60,000 โล 40,000 โล 30,000 โล แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะเริ่มนับจาก 10,000 โลสุดท้ายนะฮะ นับไปอีก 16 เดือนเพราะฉะนั้นเรื่องของวันที่นะไม่ต้องไปสนใจมันมากนะฮะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะเราก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทางนะฮะทุกๆ 10,000 กิโลตามปกตินะฮะเพียงแต่ว่าไฟโชว์หน้าเครื่องเนี่ยมันจะไม่โชว์แล้วนะฮะเท่านั้นเอง เอาละครับ ทีนี้ก็มาดูอัปเดตล่าสุดวันที่ผมตัดต่อคลิปนี้นะฮะ วันนี้วันที่ 17 เดือน 5 ปี 2022 ก็มาดูว่าเราวิ่งไปแล้ว 31,892 กิโลเมตร ซึ่งผมไม่ได้เข้ามาทำการรีเซ็ตตัวกล่องแต่อย่างใดเลยนะ จะเห็นว่าระยะเวลาการเตือนก็ยังอยู่ที่ 16 เดือนเท่าเดิมนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย ส่วนการเตือนระยะทางตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ผมวิ่งไปแล้ว 12,000 กิโลโดยประมาณ การเตือนก็ยังเหลืออีก 48,000 กิโลนะฮะ ก็จะเห็นว่ายังทำงานได้ปกติ ไฟก็ไม่ได้ขึ้นโชว์แต่อย่างใด ซึ่งผมก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปตอน 30,000 กิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ